สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พฤศจิกาวันลอยกระทง วันนี้จะพามาดูอัปเดตล่าสุดนะครับของข้างล่างโรงจอดรถ ข้างบนเป็นที่เพาะเลี้ยงต้นไม้นะครับ แต่ประเด็นวันนี้พามาดูเรื่องอะไรนะครับ ก็ดูเรื่องอิฐช่องลมนะอ่ะเรามาดูหน่อยว่าการใช้และข้อควรระวังต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ อ่าอิฐช่องลมเนี่ยนะครับ ก็เหมือนอิฐบล็อกนะเอ่อสามสิบคูณสามสิบ เนี่ยระยะ สามสิบคูณสามสิบ นะหนา เก้า เซนนะก็คือเอ่อตัวผนังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนา สิบ เซนนะดังนั้นเขาก็ออกแบบมา เก้า เซนนะถ้าเป็นอิฐมวลเบาทั่วไปเนี่ยอาจจะออกแบบมา เจ็ด เซน เจ็ดจุดห้า อย่างนี้นะครับก็เพื่อให้รับกับผนังนะครับอ่าพอดูตรงนี้นะ นี่นี่ความหนาเนี่ยเจ็ดเซนนะก็ เจ็ดจุดห้า กับเจ็ด เซนเพื่อให้มันเอ่อจริงๆผนังมันสิบนะก็เว้นที่สำหรับฉาบสักประมาณเซนสองเซนเนาะอ่ะมาดูอันนี้นะครับเอ่ออันนี้เนี่ยเป็นอิฐช่องลมซึ่งเอ่อเป็นเนื้อเนี่ยเป็นเนื้ออิฐบล็อกนะเนื้ออิฐบล็อกเลยการใช้เนี่ยนะครับก็คือว่าเอ่อไม่สามารถใช้เป็นผนังบ้านได้นะเพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนอิฐแบบนี้นะอ่าใช้สำหรับโชว์นะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะคือถ้าจะไปก่อสูงไปนะยาวไปทั้งแผงเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เหมาะนะอย่างเนี้ยก็ทั้งหมดมันยาวห้าเมตรนะก็เบรกครึ่งนึงนะสองเมตรห้าสิบนะแล้วก็เว้นระยะให้มันสอดคล้องกันนะครับตรงนี้ประมาณสามสิบเนี่ยนะครับแต่ดีไซน์ก็มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ พื้นที่มันก็ไม่ได้ออกแบบไว้แต่แรกนะครับ ก็เลยมันไม่ลงตัวเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคละนะทีนี้ต้องเบรกด้วยเสาเอ็นนะนี่เรียกเสาเอ็นนะเป็นเอ็นก็เป็นกระดูกนะเสาเอ็นนะเบรกนะเพื่อให้มันไม่ไม่ล้มนะถ้าตรงนี้ทั้งแผงไปจนสุดนู่นเต็มแผงเนี่ยนะครับก็ไม่ดีไม่เหมาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทับหลังนะ อย่างนี้เรียกทับหลังอันนี้เรียกว่า ทับล่างก็ได้นะ <laughs> ผมเรียกเองนะทับข้างล่างนะเพื่ออะไรเพื่อให้มันรับน้ำหนักของพวกนี้นะนะพวกเนี้ย ก้อนหนึ่งมันเก้ากิโลนะเราคูณไปแล้วกัน หก เจ็ด สี่ สิบสองคูณด้วยเก้าเนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะคราวนี้จะให้มันเต็มสุดไปเลยดีไหมเอ่อมันต้องเบรกนะอย่างนี้ก็เบรกพอเหมาะสมแหละถ้าไปสุดนู้นก็ได้นะแต่ว่ามันก็เยอะเกินนะต้องเบรกด้วยทับหลังเนี่ยเรียกทับหลังนะครับนั้นก็จะมีเสาเอ็นนะครับทับหลัง ทับหลังอ่านี่ช่วยให้ประคองแผงนี้ไว้ให้มันอยู่นะแต่ว่าอันนี้ก็ดูมาแล้วก็สวยนะแล้วก็โปร่งนะแต่ว่าเหมาะเป็นประดับนะครับไม่เหมาะกับการทำเป็นผนังบ้านจริงๆนะอันนี้เราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เหลือแต่งานฉาบเห็นไหมครับก็จะมีเสาเอ็นทับหลังนะครับอืม อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนิดนึง ตรงนี้เนี่ยเอ่อก็คือการเว้นระยะช่องนะ เว้นระยะช่องนะก็คือตรงเนี้ยเว้นไว้ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ เพราะอะไร ตอนแรกจะเอาสักหนึ่งเซนนะ แต่ว่าดูมันไม่เหมาะสมกับความใหญ่นะของขนาดอิฐนะเอ่อถ้าเป็นอิฐมวลเบาอิฐอะไรนะก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเว้นช่องเพราะว่ามันโดนฉาบหมดนะ แต่ตรงนี้ซีเรียสนะเพราะว่ามันไม่ได้โดนฉาบนะก็จะโชว์อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องเอ่อตอนที่ฉาบเนี่ยก็จะป้ายอีกทีนะป้ายให้มันสวยนะมันได้ หนึ่งจุดห้า เซนก็ดูแลสวยตอนแรกจะเอาหนึ่งเซนก็เอ่อก็ไม่สวยนะครับเพราะว่าขนาดของช่องที่เว้นกับเอ่อขนาดของอิฐเนี่ยมันต้องต้องดูนะถ้าเป็นอิฐเล็กๆนะอิฐประมาณอิฐทั่วๆไปอ่ะอิฐแดงอิฐอะไรพวกเนี้ยก็ต้องเว้นให้ให้น้อยกว่านี้นะดังนั้นนี่ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ข้างบนจะมีทับหลังเนาะแล้วก็ก่อปิดแบบนั้นแล้วก็ฉาบนะฉาบปุ๊บก็จะถือว่าเอ่อเสร็จละสวยงามดีนะลมผ่านดีมากนะข้างในนี้ก็เย็นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวท่านใดนะเอ่อที่สนใจนะการใช้อิฐช่องลมเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดอีกเพิ่มเติมนะครับอ่าแต่วันนี้เนี่ยก็เอ่อเอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ